สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ โอ้โห วันนี้นะครับ มาพบวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของพัดปุญญากาโม และเป็นรุ่นเก่าๆเลยนะ เป็นรุ่นเก่าๆเลยนะครับนั่นคือพระปี สองห้าหกสอง นะครับ กับเต่าเจ้าสัวโคตรเศรษฐีโอ้โห รุ่นนี้ออกก่อนที่หลวงพ่อพัดจะ เลื่องลือนามก่อนที่จะเป็นที่รู้จักทั่วประเทศด้วยนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วยสำหรับเต่าเจ้าสัวโคตรเศรษฐีปี สองห้าหกสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนจำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะครับ อยู่ประมาณที่ สองร้อย ลังเท่านั้นเองนะครับ กับเต่าเจ้าสัวโคตรเศรษฐีพัดนี่ดูครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะเป็นเงินลงยาราชาวดีเงินลงยาลายธงชาตินะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อนวะจะเป็นพวกนวะลายเสือขาว เนื้อสัตตะลายต่างๆนี่ครับนี่คือเนื้อต่างๆนะครับตัวอย่างนะครับ นี่ครับโห แล้วรุ่นนี้นะครับนี่ครับมาดูใบรายการจำนวนการจัดสร้างครับหนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับ นวะน่าจะประมาณ หนึ่งสองเหรียญครับ เงินหนึ่งนวะสองนะครับตอนนั้นราคาจองอยู่ที่หนึ่งรุ่นละร้อยห้าสิบบาทเองนะตอนนั้นนะครับตอนนี้หลวงพ่อพัดเนี่ยยังไม่เป็นเรื่อง เรื่องชื่อลือนามเลยนะครับ นี่รุ่นนี้ก็ รุ่นเนี้ยก็คือเขียนใบรายการชัดเจนที่หน้ากล่องเลยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็รายการที่ยี่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นอะไรครับนี่ครับ เนื้อสัตตะองค์ทองขาวมาดูกันนี่สัตตะองค์ทองขาวเห็นไหมครับจัดสร้างสี่ร้อยสี่สิบสี่องค์หนึ่งลังมีแค่สององค์นี่สัตตะองค์ทองขาวนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ละเนื้อนะ นะครับแล้วก็จะมี เนื้ออื่นๆอีกเนื้ออื่นก็จะมีอะไรครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้ออะไรครับสัตตะลงยาสีจำมันเกิดโอ้โหเป็นเนื้อสัตตะนะก็ลงยาสีจำมันเกิดก็มีสีม่วงสีจำมันเกิดต่างๆนะครับแล้วก็รายการที่สิบหกรายการที่สิบหกอะไรครับ รายการที่สิบหกก็จะเป็นฉนวนลงยาสามสีห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะนี่โหนี่ในใบรายการนะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันสักหน่อยครับขอดู งานที่สวยก่อนมาซูมมาโอ้โหถือว่าเป็นเต่าเจ้าสัวยุคต้นของหลวงพัดเลยนะครับปีสองห้าหกสองเขียนข้างล่างว่าเจ้าสัวนะครับ ด้านบนเต่าโอ้โหก็ คล้ายๆด้านหน้าที่คิดว่าเจ้าสัวคือด้านหน้าเนี่ยทำคล้ายๆ รูปทรงแบบเจ้าสัวนะเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นหลวงพัดพิมพ์เต็มองค์นะครับนั่งเต็มองค์นี่ ด้านหลังก็เป็นต่อโค้ดพอดาวกระจายใช่ไหมนี่พอดาวกระจายแล้วก็จะมีโอ้โหเลขตัวเดียวเลขห้า <laughs> ได้เลขห้าด้วยโอ้โหโหดจัดโหดจัดอันนี้เนื้อสัตตะหน้ากากทองขาวนะครับแล้วก็รายการนี้ครับเนื้อสัตตะลงยาสีจะมาเกิดนะครับโอ้โหแต่เขาลงยาได้โอเคนะนี่ลงยาสีต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับนี่หมายเลขก็เป็นเลขไทยนะครับแล้วก็มีนี่ครับโอ้โห เป็นไงเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งใช่ไหมเนี่ยลงยาสามสีครับลงยาสีแดงสีขาวและสีดำโอ้โห ด้านหลังก็ต่อโค้ดตัวเดียวกันเหมือนกันต่อโค้ดอะไรด้วย ต่อโค้ดเหมือนกันหมดเลยนะครับพอดาวกระจายครับนี่ก็เลขห้าหนึ่งห้าหามเงินหามทองอีกโอ้โห ผิวลุงผิวลุงจริงนะสวยนะครับรุ่นนี้เป็นเต่ายุคต้นของหลวงพ่อพัดเลยนะครับ ก็ใครเช่าหาบูชาก็สามารถติดต่อที่ เอ็ม สายบุญได้เลยมีแบ่งปันเล็กน้อยนะครับโอ้โห เต่าสวยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ